เป็นวันเป็นวันมา
นะคะท่านผู้ชมก็
พรุ่งนี้วันมาฆะบ่ะ
สวัสดีทุกเอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
สวัสดีสวัสดี
แล้วก็สวัสดีพี่ทัศน์ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ
โอ้ทำไมพี่ทัศน์ต้องปิดหน้า
ทำไมคะพี่ทัศน์
ครับ
เลขจอตัวกลับบอก
ว่าที่ผ่านมาตัวเลขของพี่ทัศน์พี่ทัศน์บอกว่าถ้าไม่ออก
งวดนี้ก็จะออกงวดหลัง
อืม
จะเป็นแบบนี้
ครับ
พี่ทัศน์ให้หนึ่ง
ให้วันที่หนึ่ง
กุมภาเนาะ
ครับมาออกวันที่สิบหก
ค่ะ
ครับ แล้วก็จะเอาวันที่สิบหกออกวันที่หนึ่งอีก
ค่ะแต่ว่าความฝันของงวดนี้ก็มีอยู่
ครับ
แต่ว่าอย่าทิ้งงวดที่ผ่านมา
ครับก็เพราะก็ผมก็เอาลงให้อยู่
ค่ะ
ครับ
พี่ทัศน์ก็บอกวันนั้นที่ใครได้รับชมคลิปก็จะเห็นเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับ
แต่ว่างวดงวดที่ผ่านมาที่พี่ทัศน์ให้ตัวไหนนะคะ ขอโชว์งวดวันที่สิบหก
แปดสี่ห้าครับ
แปดสี่ห้ากับสองเจ็ด
แปดสี่ห้ากับสองเจ็ดเนาะ
อย่าลืมตาม
ที่แล้วนะครับผม
อันนี้
อย่าลืมเอาไปซื้อวันที่หนึ่งเดือน
วันที่ มีนา
มิ
มีนา
มีนาอืมมีนาคมนะครับเอาเสียง
อ๋อเหมือนเหมือนงวดนี้ผมให้วันที่หนึ่ง
ค่ะ
กุมภา
ครับผม
แต่มันออกอะไร
สี่สาม
วันนั้น
ค่ะ
ไปออกสิบหกกุมภา
ครับมาออกสิบหกกุมภา
แต่มันออกสี่สามเพราะว่าพี่ทัศน์บอกว่าถ้ามันไม่ออกให้ตามงวดนึง
ครับเพราะหลวงปู่ว่าเจ็บขาช่วงนี้เดินไม่ไหวก็เลยออก
ออกช้าก็เลยช้าหน่อย
ตามหลัง งวดนี้ก็ฝันว่าหลวงปู่ให้รูปภาพชุดหนึ่ง
ครับผม
รูปภาพมันอยู่ในตู้เนี่ยผมไม่ได้เปิดมาให้ดู
อืม
รูปภาพหลวงปู่ถ้าพูดภาษาเขมรก็หลวงปู่ว่าเอารูปนี้
ครับ
ไปเป็นยาทาแผล
อ๋อ
เพราะผมก็มีแผลจริงๆครับ
ครับผม
พี่ทัศน์เป็นแผลอยู่ที่ขาจริง
ก็เดิน เดินเดินเตะไม้ไผ่สามเดือนเลยยังไม่หาย
ๆอ๋อค่ะ
ครับ
ครับ
ก็เลยฝันอย่างนั้นว่าหลวงปู่เอารูปที่ถือยาเอาไปทาแผล แต่ท่านพูดสักเหมือนทายัว
ครับ
ยัวรูปนี่เต้าอยู่ทนำตะเลียบจื้อ
ค่ะ
ครับก็คือเอารูปนี้ไปแล้วก็เป็นยารักษาแผลที่ยังไม่หาย
ครับผม
ก็ฝันได้นิดเดียวนั่นแหละ
ครับ
เพราะเวลาผมฝันส่วนมากมันจะลืมครับแต่ถ้านอนในเต็นท์ตรงนี้นี่ฝันแม่น นอนที่สบายสบายตรงนั้นขี้เกียจหน่อยครับฝันแล้วลืม
ครับ
ครับบางทีก็นอนไม่หลับทั้งคืนก็มีต้องลุกมานั่งกับหลวงปู่ช่วงกลางคืนตีหนึ่งตีสอง
ครับ
ก่อไฟให้หลวงปู่ แต่งวดนี้จะเอาตัวเลขที่อยู่ในรูปภาพครับในรูปภาพที่หลวงปู่ยื่นให้
ในความฝันใช่ไหมครับ
ครับ ในความฝันฝันต่องวด
ครับ
ส่วนมากฝันต่องวดจะแม่น
ฝันต่องวดเลย
ครับ ก็จะมีตัวเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งศูนย์
ครับหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับ
ในรูปภาพนะรูปภาพอยู่ข้างในที่ผมเอาโชว์ให้ดู
ครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งก็จะเป็นแบบนี้
เป็นเลขสี่ตัวเลย
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วผมจะให้ตัวเลขหนึ่งนี้เป็นเลขเจ็ดก็คือตัวนี้ ครับ
เป็นเจ็ด
ลง ครับ
อ๋อ
อันนี้ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า
จะให้หนึ่งเป็นเจ็ด
ครับ เพราะมันมาเบิ้ล ก็เลยเอาหนึ่งเป็นเจ็ดสักตัวหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าในรูปมันจะมีเลขหนึ่งสามตัว
ครับ
ศูนย์หนึ่ง
ในรูปภาพหลวงปู่ที่ท่านที่ผมฝันท่านให้ยื่นยาให้
อ๋อ
ก็จะมีหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ผมเคยฝันตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ไม่ทราบว่าออกอะไรผมจำไม่ได้
ค่ะ
ครับหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนี้เราเอาหนึ่งตัวหนึ่งมาเป็นเจ็ด
ถ้าพี่ทัศน์เอามาแล้วจะเป็นเลขเลขไหนคะ
หนึ่งแทนเจ็ด
เป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดได้ไหมคะ
เจ็ดแทนหนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดก็คือเราเอาตัดหนึ่งออกเป็นเจ็ดศูนย์หนึ่งหรือเจ็ดหนึ่ง
เป็นเจ็ดศูนย์หนึ่ง
ก็ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ดึงลง
เดี๋ยวให้ให้พี่ทัศน์เขียนว่า เอฟ ซี ไม่เข้าใจค่ะอ่ะ ลองเขียนแยกให้
คือเท่ากับเอาเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แบบนี้ครับ
นะครับ
หนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ
คือถ้าถ้าเลขของผมในในวงกลมนี้จับขึ้นก็ได้ เฉียงก็ได้ ครับเพราะผมถ้าผมให้ส่วนมากผมจะให้แค่นี้เลยเราจับออก
ครับ
ครับ ตัวนี้คือตัวงวดก่อนเนาะมันสองเจ็ดยังไม่ออก ผมก็ดึงลงมาครับเลขตาม เลขตามจะเป็นตัวนี้
อีกอีกใบหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเด้อ เอฟ ซี
อ๋อ
อย่างเงือผมนะผมจะดึงลงมาแบบนี้
เป็นแปดสองเจ็ด
ครับ ครับเพราะ
สี่ห้าตัดออกเหรอ
สี่สามออกแล้วสี่ห้าไม่ต้องเอาครับ
สี่ห้าตัดออก
ครับห้าตัดออกเอาลงแบบนี้
แปดสองเจ็ด
ครับแปดสองเจ็ด
สองเจ็ด
แปดสองเจ็ดอ๋อ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมแคปเอาเด้อพี่น้อง
เก็บเด้อ
แคปเอาแคปเอา
แนวทางเด้อถ้าผิดถูกก็อย่าว่ากัน
แปดสองเจ็ดคือเลขตามด้วยค่ะเลขตามต่อ
ครับเลขตามต่อ
แปดสองเจ็ด
ตอนนั้นผมก็ฝันเห็นหลวงปู่เหมือนกัน แต่ผมไม่ได้ตีเป็นเก้า
ครับ
ครับ ช่วงนั้นมันออกเก้าห้าเนาะเก้าห้าผมให้แปดสี่ห้ามันออกเก้าห้ากับสี่สามครับ ก็เลยเอาแปดลงมาอีกเป็นแปดสองเจ็ดสามตัว
ค่ะ
ครับ ถ้าไม่ผิดก็ถูกเนาะ
ค่ะ
ก็โชว์เยอะไม่ได้หรอกใน เอฟ ซี ตัดเอาหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งเท่ากับหนึ่งเจ็ดศูนย์หรือหนึ่งเจ็ด
ครับ
ครับแปดสองสี่แปดแปดสองเจ็ด
เป็นเลขตามแบบนี้ได้ไหมคะพี่ทัศน์
อะไร
ถ้าเราลองแล้วลองทำให้ เอฟ ซี ดู แบบนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ก็ให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาดู
ครับสองตัวก็คือหนึ่งเจ็ดนั่นแหละครับ
ถ้าเบิ้ลก็
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ครับ
เนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่ทัด
ขยายไปขยายมาเยอะจังเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ให้ให้ เอฟ ซี พิจารณาเพราะว่าพี่ทัดก็อธิบายแล้วลอง
ขยายไปขยายมาเยอะจังเลย
ลองให้เอฟซีดู
อ่ะดูกับพี่ทัศน์ก็ได้อะ
แต่ว่าตัวเลขที่ปู่ยื่นให้ในรูปมันจะเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ
ครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งในรูปภาพนั้นผมเคยฝันครั้งหนึ่งแต่ผมจำไม่ได้ว่าออกอะไร
อืม
ครับ
ครับ
โชว์เยอะเดี๋ยวเขาด่าแม่เอา
แต่ก็พี่ทัดบอกว่าให้เอาเจ็ด ไปแทนหนึ่งเพราะว่าหนึ่งมันจะมีเยอะ
ครับพอหนึ่งมาสามตัว
เพราะว่า ค่ะ
ครับ
ครับ
เราก็ ตัดหนึ่งออกตัวหนึ่งแล้วก็เอาเจ็ดไปใส่
เป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์
แล้วก็ตัดข้างหลังออก ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเบิ้ลก็คือหนึ่งหนึ่ง
ก็ไม่แน่นะ
ครับ
ก็เป็นแนวทางเนาะพี่ทัด
ครับ ก็เป็นแนวทางอุทารูอย่างนั้นผมเป็นเศรษฐีแล้ว ก็การให้แนวทางนี้ผมก็คืออยู่กับหลวงปู่ยังไงก็ต้องให้แนวทางผิดถูกก็ต้องให้
ครับผม ครับ
ครับให้จนพูดไม่ได้นั่นแหละ
อืม
ครับก็อยู่กับหลวงปู่เพราะท่านเคยให้อย่างนั้น
ครับ
ค่ะแต่
ครับแต่ถ้าบุญวาสนาเรามีก็ ดวงก็ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าออกตัวไหน
ค่ะ
ฝันแบบไหนอยู่กับหลวงปู่ก็ต้องเผยแพร่ให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชม
ค่ะ
ครับ
ครับพออยู่กับหลวงปู่ แต่ถามว่าผมเคยเห็นหลวงปู่ไหมอันนี้ก็บอกว่าครั้งแรกในชีวิตอายุสิบสามปี
อืม
ครับ
ตอนที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่เนาะ
ครับเห็นหลวงปู่ตั้งแต่อายุสิบสามปีปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ตอน ค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่อายุประมาณสิบเจ็ด สิบแปดก็มาตลอด
ครับ
ครับจนท่านละสังขาร
ค่ะ
ครับแต่ส่วนมากถ้ามาตรงนี้ไม่เห็นผมก็เข้ามาทางหลัง
อืม ครับ
ครับผมจะนั่งอยู่ตรงนี้ถ้าไม่ถามไม่บอกถ้าไม่ถามไม่รู้
ค่ะ
ครับ ผมต้องถามอย่างเดียว ครับถ้าเป็นศิษย์หลวงปู่เขาจะไม่พูดอะไรง่ายๆนอกจากถาม
ครับ
ครับ สิ่งที่รู้อาจจะพูดไม่ให้ไม่ไม่ให้ใครรู้ก็ได้
ครับ
ครับต้องถามอย่างเดียว
คืออยากรู้อะไรต้องถาม
ครับต้องถามถ้ามาที่กระท่อมละสังขารเนี่ยต้องถามอย่างเดียว
ต้องถามอย่างเดียว
ครับแล้วผมจะไม่ออกไปพูดแบบโดยพลการไม่ได้ ครับ
อืม
มาตรงนี้อยากรู้ว่าหลวงปู่เป็นยังไงหลวงปู่อยู่ตรงไหนหลวงปู่มาอยู่ที่นี้ปีอะไรหลวงปู่ทำอะไรก็ต้องถาม
อ่า
ก็ต้องเดินมาด้านหลัง
ครับต้องเดินมาด้านหลัง
จะเห็นพี่ทัดแล้วก็ต้องถาม
ครับ แต่บางคนเดินมาไม่เห็นบอกว่ามีคนเฝ้าอยู่ไหมมีครับมีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
ครับ อยู่ตลอดกลางคืนก็ต้องลุกก่อไฟให้หลวงปู่
ก็คือไฟจะไม่ให้ดับเลย
ประมาณตีหนึ่งตีสอง ไม่ให้ดับครับ
ค่ะ
กองไฟนี้ไม่ให้ดับ จุดไว้ตลอด ครับ
ก็ประมาณนี้เนาะ
ก็เป็นความฝันต่องวดเนาะพี่ทัด
ครับต่องวดครับแต่แต่เสียเสียดายที่มาก่อนน่าจะมาหลังวันที่ยี่สิบสี่ก็
หลวงปู่มายื่น
อืม
วันที่ยี่สิบสี่วันพระใหญ่บางทีหลวงปู่อาจจะมาย้ำตัวเลขอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ เพราะวันพระส่วนมากเดี๋ยวผมจะจุดธูปจุดเทียนทั้งหลายจุด ก็ตรงต้นจบกใหญ่หน้าศาลแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงหลวงปู่แล้วก็องค์ใหญ่ผมจะจุดทุกขึ้นสิบห้าค่ำของทุกเดือน
ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็แรมไปสิบห้าค่ำของทุกเดือน
เดี๋ยวยังไง
เดือนหนึ่งผมจะจุด
ก็ตอน
ช่วง สิบห้าค่ำครับขึ้นสิบห้าค่ำ
อ๋อพรุ่งนี้เป็นวัน
วันพระใหญ่
วันพระใหญ่
ครับขึ้นสิบห้าค่ำ
ค่ะ
แต่ผมจุดธูปเสร็จปุ๊บ
ถ้ามาก็ต้องมาวันที่ห้ายี่สิบห้า
ผมจุดธูปเสร็จปุ๊บ
ต้องหลังวันพระเนาะ
แล้วก็ก่อไฟให้หลวงปู่แล้วขึ้นนอนเลยไม่ลง
อืม
จนเช้า
ครับ
ครับโชว์อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อ่าโชว์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมตัวเลขนะครับผม
อันนี้ก็คือเป็นฝันต่องวด
ฟันต่องวด
แนวทางนะครับผม
ก็แคปไว้เลยเด้
จากพี่ทัศน์นะครับผมเลขความฝัน
อนะครับผม
แต่ผมลืมบอกว่าจุดธูปผมจุดธูปก็ได้
นะครับ ฝันว่าปู่ยื่น
เจ็ดหนึ่งสี่
รูปภาพให้นะครับก็มี
เจ็ดหนึ่ง
จุด
ตัวเลข
สี่
ธูป
ครับ
นะครับ
เลขถูกที่
เลข
เป็นเลข
ทัดจุด
ธูป
ธูปใช่ไหมคะ
ครับเจ็ดหนึ่งสี่
เลขทูป เจ็ดหนึ่งสี่
เลขทูบเจ็ดหนึ่งสี่ใช่ไหมคะ
ครับ แต่น่าจะมาลาวมั้งวันนี้
อ่า
อืม
ไม่แน่นะคะ
เดี๋ยวให้
ครับ
ให้พี่ทัศน์พาไปดูอะไรนะ รูปภาพ
รูปภาพอยู่ในตู้พี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสต็อปแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเปิดดูเนาะ
อ่า
อ่ะอ่ะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวให้พี่ทัศน์พาดูรูปภาพนะครับ
ด้านหลัง
เล็กนิดเดียว
ตรงนี้เป็นรูป
อ่ะ
อยู่ในความฝัน
นี่นะคะเป็น
ให้ดูแต่รูปนะ
อยู่ตรงนี้ครับ
กรอบ
อ๋อ
อ๋
รูปนะคะท่านผู้ชม
หนึ่งหนึ่งศูนย์
อ
ที่
หนึ่ง
หนึ่ง
ครับอันนี้เขียนตั้งแต่รูปหลวงปู่ยื่นให้ตั้งแต่ท่านยังไม่ละสังขาร
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
อืม
ครับแต่ไม่รู้ใครเขียน
จะเป็นตัวเลข
แต่
คือท่าน
เล็ก
เมื่อคืน
ครับ
ให้แบบนี้
นี้มาฝันได้
ตัวเลขหนึ่งหนึ่ง
ครับ
ตัวเลขเล็ก
ศูนย์หนึ่งนะครับผมผู้ชม
ครับเล็กๆหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ๆเห็นบ่น้อเลขหยังน้อ
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งเหมือนเลขเจ็ดนะข้างหน้า
อ๋ออ่ะเดี๋ยวขยายดู
ก็ไม่รู้เลยพี่ต้องขยายเอา
อ่ะขยายแล้ว
ๆถ้าพี่ทัศน์ถึงให้เอาเจ็ดมา
ขยายดู
ถ้าเอาเจ็ดมาไว้ข้างหน้าฮะ
ครับ เห็นไหมครับ
ผมว่าคล้ายๆเลข
มัน
ตัวเล็กนิด
เจ็ด
มันขีดยาวเนาะมันขีดยาว
เดียวเห็นแต่ข้างหลัง
อืม เหมือนเลขเจ็ด
เห็นอยู่ค่ะพี่ทัศน์เห็นอยู่
ครับ
เหมือนเจ็ด
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะท่านผู้ชม
หนึ่งศูนย์หนึ่งผมว่า
ใช่ใช่
เนาะ
อ่ะ ให้ เอฟซีดู
เห็นเห็นอยู่ค่ะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะท่านผู้ชมหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
เห็นบ่เนาะ
แต่มันยาวเหมือนจะเป็นเลขเจ็ด
อันนี้คือ
ครับอันนี้ก็ผม
ที่ฝันเนาะ
พิจารณาดู
เลยให้จับเป็นเจ็ดตัวหนึ่ง
อ่าหนึ่งกับเจ็ดจะเป็น
ค่ะ
หนึ่ง
ตัวเดียวกันเนาะพูดถึง
ก็อันนี้คือให้ดูที่ด้านหลังรูปหลวงปู่นะคะ
ข้างหลัง เดี๋ยว เอฟ ซี โอ้ทำไมเขายื่นให้ดูข้างหลังไม่รู้ตัวอะไรก็ต้อง
ค่ะ
เดี๋ยวบ่เห็นดอก
ฟังฟังแอดมินเขาพูดด้วยครับการดู
ใช่เพราะว่ามันตัว
ฟังเอาเสียงเอา
YouTube
เล็ก
ครับ
ฟังเสียงนะ
ตัวเล็ก
มันตัวเล็กนิดเดียวเท่า
ครับฟังเสียงนะครับ
ฟังเอาเสียงเด้อค่ะเดี๋ยวบ่เห็น
เส้นผม
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับผม
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
แต่เป็นรูปหลวงปู่ใช่
หนึ่งหนึ่ง
ครับ
ไหมคะ
ศูนย์หนึ่ง
ครับผม
คือท่านจะนั่งยื่นยาแก้ไอครับ
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
ครับแล้วในความฝันท่านก็ยื่นให้แบบนี้เอาอยู่ทนำตัวเรียบจืนเอาเอายาไปทาแผล
อืม
ค่ะ
ผมก็ดูก็เห็นรูปนี้แต่รูปนี้ฝันปุ๊บผมก็ไปเอามาพอดีครับเอามาตั้งแต่ต่องวด
ในรูปก็เป็นรูปที่ปู่ยื่นยาใช่ไหมคะ
ครับยื่นยา
อ๋อค่ะ
น่าจะเป็นยาแก้ไอครับเดี๋ยวดูไปอีกทีหนึ่งก็เหมือนกับแอลกอฮอล์ยาทาแผล
ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับ
อืม
แต่อันนี้ก็แนวทางเลขผิดถูกก็ธรรมดาเนาะเป็นเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ปกติ
ค่ะ
เป็น
ผิดก็เอาใหม่ ถูกก็ดีใจเพราะหลวงปู่ให้
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ครับเพราะฝันแบบนี้ก็ต้องบอกแบบนี้
เพราะว่าในฝันคือปู่ยื่น
ครับยื่นรูปนี้ให้แทนยา ก็ก็ท่านยื่นยาให้แล้วท่านบอกว่าเอายัวนี่โต
อืม
เธอทนำเรียบจึง
ค่ะ
ก็เอาอันนี้ไป
พอดี
ทำเป็นยาทาแผล
พี่ทัศน์ก็มาเห็นตัวเลขอยู่ด้านหลังรูปนี้พอดี
ครับ อันนี้ก็เคยฟันตั้งแต่ปีที่แล้วอยู่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตัวเลขนี่มันออกผมจำไม่ได้ครับ
อืม
ต้องดูย้อนหลัง
ค่ะอ่ะก็ตาม
ก็
ก็ที่
นี้เนาะ
ตามนี้เนาะสรุปตัวเลขเนาะค่ะพี่
ผมเขียนก็คือแบบนี้
ค่ะค่ะ
ทัศน์เนาะ
ครับ
อันนี้
อ่า
ก็สรุป
จะเห็น
นะคะ
ตัวเลขก็คือ
ชัด
นี่นะคะตัวเลขนะคะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งแต่หนึ่งนี้ผมให้เอาเจ็ดขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
ครับตัดหนึ่งออกตัวหนึ่งเป็นเลขเจ็ด
อืมหนึ่ง
ค่ะ
อืม
กับเจ็ดตัวเดียวกันเนาะพี่เนาะ
เพราะเพราะเลขทางนี้มันตวัด
ค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
ตวัดคล้ายเลขเจ็ด
ก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ
ก็เลยให้เอาแบบนี้
แล้วก็แปดสองเจ็ดนะคะอ่ะใคร
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับ
แปดสองเจ็ดแล้วก็หนึ่ง
เข้ามา
นะ
เจ็ดศูนย์นะครับผม
แคปหน้าจอนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะค
คือเลขตาม
ครับแต่ถ้าเลขหลวงปู่จริงๆนะถ้าหลวงปู่ให้เป็นตัวเลขในความฝันถ้าท่านให้เลขหนึ่งอย่าไปเอาเลขหนึ่ง
ะ
อืม
มันจะเป็นเจ็ดกับสี่ครับเลขเจ็ดเลขสี่ตัวเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็
สรุปตัวเลขพิทัศน์นะ
ตามหลวงปู่
ประมาณนี้เนาะตัวเลข
คะท่านผู้ชม
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกับแปดสองเจ็ด
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็ขึ้นก็เจ็ดหนึ่ง
ครับ
ครับแล้วก็เลขทูป
เลขทูปก็
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่
ก็ยังติดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ครับก็ติดเจ็ดหนึ่งเหมือนเดิม
ค่ะ
ครับ
เสียดายแต่ผมไปไปโดนมันผมจุดในบันไดหกขั้นนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
อืม
บันไดหกขั้นตรงนั้นมันจะมีบันไดขั้นที่สองที่ผมจุดก็จะแตะอยู่ตรงนั้นแหละครับ
ครับ
อันนี้ก็สุดท้ายนี้ก็พอแล้วเนาะ
อ่ะโอเคเนาะ อ่ะสุดท้าย
สุดท้ายนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ดูชมทุกๆช่องนี่โอ้หลายช่องไม่รู้ช่องไหนบ้าง
ค่ะ
หลายช่องมากนะคะ
ครับก็ขอให้ท่านติดตามเยอะๆแล้วก็กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนี้ก็ก็ก็มี
ครับ
ก็ถ้ามาขอพรหลวงปู่ก็ไม่เห็นผมก็เข้ามาข้างหลังได้เลยครับก็ขึ้นไปบนกระท่อมเลยกราบไหว้ขอพรตามที่เราต้องการครับแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ได้ร่ำรวยอยู่ดีมีสุขร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดสมความปรารถนาและก็ขอบคุณแอดมินที่มาถ่ายทำที่กระท่อมละสังขารไว้ท่านเจริญรุ่งเรืองเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยเงินทอง
ครับ สาธุครับ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุครับ
อ่ะขอบคุณพี่ทัศน์มากๆเลยนะครับ
สาธุเอานะคะท่านผู้ชมขอให้มีโชคทุกท่านนะคะ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ
อ่าขอบคุณนะครับได้แล้วเด้อครับท่านผู้ชมนะครับ
เกือบลืมไมค์เดี๋ยวเหมือน
อ่ะนะครับท่านผู้ชมนะครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับแคปไว้เลยนะครับ
ผู้ใหญ่บอกว่า ลืมปิดไมค์